สวัสดีจ้า วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะ สำหรับวันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีน ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าดูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไร ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แก้วขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะคะ Queen of Wands King of Wands Three of Swords Ace of Swords โอ้โห แกว่าเลิกกันแล้วมั้งเนี่ย นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน เอ่อ ไพ่ขึ้นว่าในความสัมพันธ์นะ ตอนนี้เหมือนคุณกำลังตัดสินใจที่จะเลิกกับคู่รัก คนรักของคุณ อุ้ย ตกใจเลย ขอโทษค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่า ตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึกไม่คุณก็เขาอะ แต่ไพ่ขึ้นว่าคุณกำลัง คุณสองคนกำลังจะเลิกรา ถ้าใครเป็นคู่กันก็เหมือนจะมีการพักเบรกหรือทะเลาะกันไม่คุยกันจนถึงขั้นเลิกราหย่าร้าง ถ้าใครที่คบกันหรือเป็นแฟนกัน ก็กำลังจะตัดสินใจที่จะเลิก กันโดยสิ้นเชิง และเป็นการเลิก เลิกลอลิงนะคะ เป็นการเลิกกันที่เด็ดขาดมากๆ และพร้อมที่จะยุติในความสัมพันธ์ทีเดียวเชียว ไพ่ไม่ได้ขึ้น ชัดเจนว่าชาวราศีมีนลัคนามีนไปรับรู้อะไรมาแล้วถึงขั้นที่จะเลิกรา หรือมีปัญหาเรื่องมือที่สามโดยตรง แต่พลังงานหน้าไพ่คือว่าชาวราศีมีนลัคนามีนเหนื่อยแล้ว เหนื่อยที่ต้องรับรู้ เหนื่อยที่ต้องระแวง เหนื่อยที่ต้องมีความรู้สึกว่า บางครั้งในความรักในความสัมพันธ์นั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่ แต่จริงๆอ่ะ แก้วขอไพ่หน่อยสิ คู่รักคนรักของชาวราศีมีน ลัคนามีน เขามีอะไรซ่อนเอาไว้คะ ทำไมไพ่ถึงขึ้นว่าชาวราศีมีนลัคนามีนมองว่าเขาปิดบังอะไรเอาไว้ และรู้สึกว่าไม่อยากทนแล้ว แล้วก็อยากก้าวไปข้างหน้าแล้ว แก้วขอไพ่ด้วยค่ะ Two of Cups The Lovers อ๋อ The Tower เนี่ยไพ่ขึ้นว่า ชาวราศีมีนลัคนามีน มีความรู้สึกบางอย่างว่าคู่รักคนรักของคุณมีความเปลี่ยนแปลง ไปค่อนข้างเยอะมาก ไม่เหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อน ไม่ว่าจะเป็นการคุย การสื่อสาร หรือการทำอะไรต่อการที่ทำให้รู้สึกได้ว่าเขานั้นรู้สึกดีกับเรา หรือเหมือนเดิมกับเราในหลายๆด้าน แต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นนะคะว่าเขามีความรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงอย่างน่าตกใจ ไม่ค่อยเมสเซจ ไม่ค่อยโทรหา ไม่ค่อยพูดคุย หรือเวลาคุยกัน ก็มักจะทะเลาะกันมากกว่าที่จะมีความสุข หรือพูดคุยเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวันหรือเปล่านะคะ แต่มันมีไพ่ของคนต่างดินต่างแดนอะแกไม่แน่ใจว่าชาวราศีมีนลัคนามีน คุณอยู่คนละจังหวัด คนละอำเภอ คนละประเทศกับแฟนหรือเปล่าคะ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ จะเป็นยังไงต่อไปคะในความสัมพันธ์ แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ เจ็ดถ้วย สิบดาบ มีคนอกหักแน่นอน หกถ้วย แล้วก็ได้ไพ่แปดดาบ เอ้า คือเมื่อกี้แก๊ปไม่ได้พูดว่าชาวราศีมีนลัคนามีนจะจะสตรองเนาะ แต่เหมือนพลังงานหน้าไพ่ขึ้นนะคะว่า มันเหมือนกงกรรมกงเกวียนอะเนาะ มันเหมือนเขาคนนั้นของชาวราศีมีนลัคนามีนแค่ มันไพ่มันก็แรงอยู่อะ แก๊ปก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่เนาะ เหมือนเขาก็มีการไปพูดคุยกับคนเก่าๆของเขาจริง แต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่าการที่เขากลับไปคุยนะ มันไม่ได้มีความรักอยู่ตรงนั้นเลย แต่มันมีความรู้สึกที่ เหมือนเขาไปขอความช่วยเหลืออะไรจากฝั่งนั้นน่ะ แต่จำเป็นต้องอาศัยความสัมพันธ์ที่มันต้องพูดคุยกัน เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งของความช่วยเหลือนั้นหรือเปล่า แก๊ปขอไพ่ขยายหน่อยสิคะ เป็นอย่างที่แก๊ปรู้สึกไหมว่า คนคนนั้นของชาวราศีมีนลัคนามีนถ้าเป็นเรื่องจริง ที่เขากลับไปโควต้ากับคนเก่าๆ เป็นเพราะว่าต้องการความช่วยเหลือ โดยที่ต้องพึงอาศัยความสัมพันธ์นี้เอาไว้จริงหรือไม่แก๊ปขอไพ่สองใบค่ะ แปดไม้เท้า เห็นไหมคะ แล้วไพ่ขึ้นรุนแรงด้วย เดี๋ยวถ้าเขาได้ผลประโยชน์เมื่อไหร่อ่ะ ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วว่า เดี๋ยวเขาก็จะกลับมา การกลับมาไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าเขาจะกลับมาที่ชาวราศีมีนลัคนามีนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เหมือนไพ่ขึ้นว่าเขาก็จะกลับมาพูดคุยแหละ แต่ก็เป็นการพูดคุยแบบเย็นชามากๆ เพราะว่าเขาคนนั้นของชาวราศีมีนลัคนามีน ค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง และค่อนข้างชอบอยู่กับตัวเอง อารมณ์ดีก็ดีสุด อารมณ์ร้ายก็ร้ายเหมือนซาตาน เหมือนคนผีเข้าผีออกนะคะ แก๊ปต้องขออภัยนะคะ ถ้าใช้คำหยาบคายไป ไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะ อ่า งั้นแก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ ถ้าเป็นเรื่องจริงตามนี้ ตอนนี้ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมีนลัคนามีนคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ The Hermit ชาวราศีมีนลัคนามีน แกไม่แน่ใจว่าคุณ มีคู่รักคนรักเป็นชาวธาตุดินไหม แต่ไพ่ขึ้นเป็นชาวราศีกันปรากฏนะคะ King of Cups ห้าดาบ The Moon มีไพ่ประจำราศีตัวเองขึ้นด้วยนะคะ ประจำราศีมีนนะคะ แล้วก็ได้ไพ่เอ่อ เด็กถือไม้เท้า อืม ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงอะนะ ก็มีความว่ารู้สึกว่า เขาเป็นคนไม่ชอบดราม่าเนาะ หรือเขาเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันแบบจุกจุกจิกจิกเนาะ พลังงานหน้าไพ่ขึ้นนะคะว่า ถามว่าตอนเนี้ยเขารู้สึกอะไร หน้าไพ่แก็บขึ้นว่าเขารู้สึกว่า ตัวเขาเองเนี่ย รู้สึกว่าคุยก็ได้ ไม่คุยก็ได้ ถ้าคุยแล้วมีปัญหา ขอเลือกไม่คุยดีกว่า ขอเลือกอยู่กับตัวเองดีกว่า ขอไม่ปวดหัวดีกว่า แต่ถ้าคุยแล้วมันวุ่นวายใจ ก็ไม่คุย แต่ถ้าคุยแล้วสบายใจ ก็คุย เหมือนเขาเป็นคนช่างเล่าช่างเจรจาเนาะ แต่เขาเป็นคนที่ไม่น่ารัก เพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเขาไม่ค่อยเป็นผู้ฟังที่ดีเลย จริงหรือไม่ขอไพ่สองใบค่ะ เนี่ย เขามักจะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของความรู้สึกเสมอ โดยที่ไม่ได้แคร์ว่าเราจะรู้สึกอย่างไรจริงจัง เหมือนว่าในความสัมพันธ์นี้เราต้องเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนเขาจะมาเป็นบางเวลาผีเข้าผีออกนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้ไม่ใช่คลิปการพยากรณ์ ไม่ใช่คลิปใดๆทั้งสิ้นอ้าวมันแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปแหละ จะคลิปไม่ใช่สิ่งใดๆทั้งสิ้นมันก็ไม่ใช่เนาะ เอ่อวันนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเจอโควิดเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแก๊ปทำการพยากรณ์ส่วนตัวตรงนี้ เป็นการพยากรณ์ในการช่วยคนหรือว่าเป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นวิชาชีพนะคะ แล้วแก๊ปจะมีการบูชาเทพทางสายฮินดูนะคะ แล้วพอดีตอนนี้ ตอนช่วงก่อนที่จะโควิดอ่ะแก๊ปมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วงก่อนนะแก๊ปเอากำยานของมาเลมาขายขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะอันนั้นแต่ว่าหมดแล้วหมดเกลี้ยงสต็อกเลยเพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาโควิดหรือว่าอะไรด้วยทำให้ไม่สามารถแบบไปท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็ซื้อแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้อะนะคะดังนั้นวันนี้แก๊ปมีกำยานอินเดียซึ่งได้มานานแล้วล่ะได้มาจำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าเวลาแก๊ปซื้อแก๊ปซื้อมาเป็นจำนวนมากๆเนาะแก๊ปก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากเอามาแบ่งปันหรือเอามาขายให้กับคนที่บูชาสายอินเดียหรือว่าสายฮินดูอันนี้เป็นกำยานสีแดงกลิ่นฟลอร่านะคะจุดแล้วจะเป็นกลิ่นยังไงเวลาจุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆมันกลิ่นผลไม้รวมย้ำนะคะแก๊ปเอากำยานอินเดียมาขายนะแก๊ปไม่ได้ขายกำยานไทยนะคะต้องบอกก่อนว่าแก๊ปขายกำยานอินเดียนะคะไม่ได้ขายกำยานไทยนะดังนั้นดอกจะใหญ่และจะมีกลิ่นหอมคนที่เคยซื้อกำยานอินเดียจะรู้ดีถึงสรรพคุณตรงนี้นะคะแก๊ปจะบอกให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะถามว่าบูชาอะไรได้บ้างสายพระแม่เลยค่ะพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีเอ่อพระแม่ศรีมหากาลีพระแม่ทุรคาพระแม่สุรสวตีก็ได้นะคะหรือว่าสุรสวดีก็ได้พระแม่พระพิฆเนศได้ไหมคะแก๊ปไม่ทราบว่าคนอื่นยังไงนะแต่สำหรับแก๊ปใช้ได้จุดละปังมากยันทุกวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถทัก inbox มาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊ปจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะเป็น ไลน์ แอดนะเป็น คิว อาร์ Code นะคะแล้วก็สั่งได้ห่อหนึ่งแก๊ปขายอยู่ที่ห่อละหกสิบบาทนะคะแพ็กเกจจิ้งเป็นอย่างดีขอค่าส่งห้าสิบบาทด้วยนะนะคะสามารถสนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลยกำยานอินเดียแท้นะคะแบ่งๆกันไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย